อาจารย์แบ่งให้บูชาไหมจริงๆเข้าไปได้เลยที่ <coughs> พี่แค่แจ้งแจ้งมาสมมติว่าพระโดยทั่วไปอ่ะถ้ามันมีของอยู่แล้วราคาไม่แพงมากอ่ะพี่เข้าไปที่พันทิพย์งามวงศ์วานสาขาของผมอ่ะก็มีแล้วเนาะเข้าไปได้เลย พระโดยทั่วไปมีโทรมาเช็คก่อนก็ได้ที่นั่นมีของไหมโทรเข้าเบอร์นี่แหละศูนย์หกสองนี่แหละนะครับ เนาะที่นั่นส่วนใหญ่มีนะของมาตรฐานทั่วๆไปชินราชอินโดจีนมีหมดแหละเนาะแล้วก็พาราดีด้วยเนาะแล้วที่สำคัญเวลาที่เช่าไปเนี่ยถ้าเบื่อนะไม่ต้องไปนึกถึงใครก็กลับมาที่ผมเนาะ
หลวงพ่อทบรุ่นหลวงพ่อมีราคาไหมครับ
มีหลักพันตอนนี้ไม่แพง เช่าได้เลย ครับพวกนี้ในสต็อกผมมีหมดเนาะ เช่าได้ไม่ไม่แพงหรอก
คุณพจน์ คุณพจน์มีทุกอย่างเลยไหมครับ
ไม่ได้มีทุกอย่าง มีเนาะอันไหนที่มีก็มีเนาะ ที่ผมบอกให้คนเช่าเนี่ยคือหนึ่งเนี่ยไม่ต้องไปเดือดร้อนอะไรคือ ผมมั่นใจว่าพระดีๆอ่ะบางที คนมันไม่จำเขาเรียกมันไม่จำเป็นที่จะต้องเอาเงินควักเงินเยอะๆไปจ่ายแพงอ่ะคือคนทุกคนไม่ได้รวยเหมือนกันหมดอ่ะนึกออกปะอืม บางคน ถึงคุณจะแบบเนาะ ก็สามารถห้อยพระดีๆได้อ่ะเนาะห้อยพระที่มีคุณภาพดีๆอ่ะเนาะโดยที่ไม่ต้องไปจ่ายแพงอ่ะ เนาะอืมอย่างนั้นอ่ะอย่างนั้นอ่ะ